สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอัญเชิญเครื่องสักการะบูชาธรรม เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อทัตตาชีโว โดยคณะประธานอัญเชิญพานธูปเทียนแพบูชาธรรม และอัญเชิญพานดอกไม้บูชาธรรมหลวงพ่อทัตตาชีโว จากนั้นคณะสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะ ในโอกาสนี้ทุกท่านได้รับชมสกู๊ปพิเศษ คำสอนครูสู่ศิษย์ และรับฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์ จากนั้นผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนผู้มีบุญได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ เมื่อเสร็จสิ้นการถ่ายทอดสดงานบุญวันอาทิตย์ผ่านระบบซูมออนไลน์ สาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ พร้อมทั้งร่วมพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญ แม้สถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับยอดนักสร้างบารมีณวัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ